ครับสำบายดี เช้าวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 ที่บ้านสวนวัชรพล เช้ามื้อนี้เป็น หมอกขัวนัวพี่น้อง ผมตื่นแต่ตี 3 พุ่นละ ตื่นแล้วก็ย่างออกกำลังกายรอบๆสระเนี่ย ออกกำลังกายเบิ่ง ดูแลต้นไม้ต้นไหล <laughs> ซุมื้อเป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับบ่ทันได้มา ตกแต่งรอบๆบริเวณโคนต้นมะพร้าว ซึ่งตอนขุดสระใหม่นี่ ขี้ดินอาจจะพังลงสิได้มา ขุดรอบๆออกตกแต่งเพื่อให้ ปุ๋ย ฉีดพ่นสารเคมีทางใบบ่ทันฮอด อาหารทางใบบ่ทันฮอดพี่ส่วนทางรอบๆสระหมู่บ้านมันค่ำก่อน ครับ หมู่บ้านมันค่ำก่อนก็เลย ช่วงแลงๆพุ่นละแบ่งเวลาเอาเฮ็ดเวียก แบ่งเวลาเพราะว่าต้นไม้ต้นมะพร้าวน้ำหอมกำลังงามเด้ แต่ก่อนมันเป็นคลองแสไก่บัดนี้ผมเปลี่ยนระบบคลองแสไก่มันมาเป็นสระบักใหญ่เลย ครับเพื่อสิบรรจุน้ำได้ เต็มพิกัด ใช้สอยในด้านการเกษตรนะครับ โอ้เฮ็ดงานควบคู่กันหลายอย่างพี่น้อง ต้นกล้วยกับบ่ทันได้ มาเอาขี้ดินออกดินถมได้ดินขุดสระ กำลังงาม ถือว่าใช้ได้อยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ค่อยงอกค่อยงามไปเรื่อยเนาะพี่น้องว่าถ้าเอาใจใส่ดูแล ต้นไม้ต้นอะไร ว่าถ้าเอาใจใส่ดูแล แบบสม่ำเสมอ เบิ่งซุมื้อเพราะว่าต้นไม้ก็มีชีวิตคือคนเนี่ย ต้องการกำลังใจคือกัน นะครับพอเบิ่ง จะได้ นี่สงสัยสิได้กรีด ต้นมะพร้าวอยู่เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสิแน่นแล้ว ซอยเหลือให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมให้มันได้ เตี้ยมันเนาะ <laughs> บ่ให้มันสูงสลุด นี่เป็นการ ตกแต่ง เอาหญ้าออกไปพร้อม กรีดออกไปพร้อม เพื่อให้มันสะอาดหูสะอาดตา นี่พอท่านได้ว่าเอาหญ้าออกเด้ พรวนดินโดยรอบแล้วก็กรีดไปพร้อม ใช้คัตเตอร์กรีดเอา ครับ โอเค เนี่ยมันจะเป็นแถวเป็นแนว อยู่ริมขอบสระนี่ ในอนาคตการข้างหน้านี่ คิดว่าสิสวยงามอยู่ สำหรับโซนบ้านสวนวัชรพล ครับณที่สวนบ้านสวนวัชรพลว่าสิใครอยู่ ย่าง ออกกำลังกายไปนำ ออกกำลังกายไปนำบางๆครับเอาหญ้าเอายุงเลาะข้างๆออก เดินชม สวน บรรยากาศทางภูเมียงเฮามื้อนี้ก็ เป็นหมอกคว้านัวสำหรับเช้ามื้อนี้ ครับ เป็นหมอกคว้านัว ต้นมะพร้าวก็ ถ้าแม่นฝนตกดีมันก็งามดอกพี่น้องอันนี้ผมก็ใส่น้ำ หยดมันก็เลย บ่มีน้ำคลองอยู่ใกล้เนาะขาดแหล่งน้ำ โครงการต่อไปก็สิเจาะ บาดาล ใช้พลังโซลาร์เซลล์ โครงการต่อไป คิดไว้เป็นซั่นล่ะเนาะมีโอกาสก็จัดการ ช่วงนี้รอให้ สร้างกระท่อมบ้านสวนให้มันแล้วก่อนสร้างเพิ่นก็เร่งมืออยู่ สำหรับสร้างเพิ่นก็เร่งมืออยู่ สร้างเพิ่นก็เร่งมืออยู่ ต้นมะพร้าวเนี่ยมันเพียง ข้อผมไปเลยก็ได้ <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวมาครบ1 ปีเต็มก็สิเพียง ท่วมหัวบ่ละ มีต้นเดียวที่ผมสิเอามาสาม มันบ่ไปบ่มาเลยต้นเดียวขอร้อน ยอดก็บ่มีจักมันเป็นอีหยัง แล้วเราก็บ่ใครถนัดทางด้านการปลูกข้าวอาชีพ แค่เป็นสมัครเล่น แค่สมัครเล่นวัน แต่วันจะบักแตงโมพี่น้องเอ้ย <laughs> แค่น้อยเพิ่งกินดอก มันบ่ถึงกับไปขายดอก พอผมปลูกคุ้มดินรอบต้นข้าวเสื้อเป็นข้าวโพดเป็นบักแตงโม อาศัยน้ำ ความชุ่มชื้นจากเฮารดต้นมะพร้าว ต้นบักแตงโมหรือว่าข้าวโพดมันก็สิเป็นผลพลอยได้ไปนำนะครับอยู่ได้อยู่ได้กินอยู่ดอก อีกไม่นานเกินรอ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป พุ่นแล้วบักแตงโม เป็นหน่วยดีอยู่เว้ยเอา แต่เฮาเห็นเหียน้ำให้หน้าสมัยโบราณก็ได้กินดอก ยามปล่อยควายไปเลี้ยง นะครับเมื่อวานก็พ่นสารเคมีทางใบ พ่นปุ๋ยทางใบ นะครับผสมด้วยสารเคมีป้องกันศัตรู ที่มา ดูดกินน้ำเลี้ยง ยอดมะพร้าวอ่อนโอ้บักน้ำเต้า มันสูงมันต้นเดียวก็เห็นต้นสิได้เก็บ ไป แจกพี่แจกน้องอยู่ต้น <laughs> บ่เก็บไปขายดอก มันบ่พอสิได้กินได้ขายดอก ปลูกเสริมซื่อๆ ปลูกเสริมซื่อๆ ครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยชีวิตเกษตรกร มาอยู่โซนทางพี่ <laughs> นอนอยู่ผู้เดียวเกือบ3 เดือนแล้ว ก็ลอยไปบ้านไร่นาเราเรื่อยอยู่ดอก เอาเสบียง ข้าวน้ำซ้ำปลามาอยู่มากิน วันเวลาหน้าที่นะมันกลืนกินชีวิตมนุษย์ของเฮา ไปทุกขณะทุกขณะนะครับกำลังงามอีกแค่เดือนหน้านี่ ผมว่าสิท่วมหัวมันต้นแหละครับฝนมาฟ้าหลวงก็น้อยเนี่ยโอ้ย บ่ธรรมดา งามเกินพิกัด พอกินแล้วสิเดี๋ยวมา เก็บลงไปกินอยู่ต้นนี่ไหม <laughs> เก็บไปแจกพี่แจกน้อง ย่างเลาะมึง เอาใจใส่ดูแล ต้นบักแตงโม แต่ละกลุ่มนี่ <laughs> แตงโมข้าวโพดบักน้ำเต้าเดี๋ยวว่าดับง่ายเด้นี่พี่น้อง นี่กินฮอด เดือนหน้าพุ่นเด้ แตกออกไปของเราเรื่อยๆน้ำเต้าหรือว่าบักแนบภาษาอีสานบ้านเฮา เอิ้นบักแนบ มันสิเป็นแถวยาวเหยียดไปสุดพุ่นเด้พี่น้องในเนื้อที่5 ไร่ ล้อมรอบด้วยต้นมะพร้าว บรรยากาศต่อไปก็ว่ามันสิไคอยู่ดอก เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เกษตรแบบผสมผสาน ที่แตกต่างจากทางบ้านไร่นาเราที่ทางพุ่น มันเป็นหอมน้ำ ทางนี้ไม่ได้เป็น <laughs> กลางดงกลางเขา นะครับบ้านอยู่แถบภูกระดึง อากาศยามเช้า <laughs> บ่แตกต่างจากแถวภูกระดึง ปรากฏว่าท่อน้ำสิแตกอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ต้น ก็สิได้ไปติดไว้อยู่ ขึ้นมาเอาอัน <laughs> กาว มาเอากาว ไปติดท่อประปาท่อ PVC มันความร้อนมันแดดแห้งน่ะ กาวมันก็สิบ่ใครเสื่อมสิบ่ใครทนมันกาวยางราคาถูก บ่ได้ซื้อยางดีมา ถือแสงแดด แผดเผาเนี่ยก็เสื่อมเนี่ยก็สิน้ำความดันของน้ำพลังแสงอาทิตย์มันก็ฉะนั้น นี่แหละมาเอาตัวนี้แหละไป เป็นมาตรวจเช็ค เบิ่ง อย่างต่างๆมัน เพราะว่ามันมี ของหลายอย่าง ครับ ประตูห้อง โอเค บ่มีสิ่งแปลกปลอม <laughs> ย่านงูเขามาส้นเพราะบ่มีคนอยู่เด้ เพราะว่า กระท่อมท่านแล้วนี่เขามาอยู่บ่ได้ กระท่อมยังไม่เสร็จเข้ามาอยู่ไม่ได้ ประตูกับระบบไว้ มันยังรอลงทาสี ยังหน้าต่างสองช่องเพิ่นบ่ทันได้ส่งมา ร้านวัสดุก็ได้ ยังเหลืออยู่สองช่อง ยังเหลืออยู่อีกสองช่อง มาง่ายบ่ส่งก็ได้ปีหน้าไปที่บุเนาะ <laughs> เหลืออยู่ช่องนี้ละตั้งช่องนี้ ช่องนี้กับประตูใหญ่ ประตูใหญ่เป็นประตูผลักบนประตูเลื่อน ประตูใหญ่เป็นประตูผลักไม่ใช่ประตูเลื่อนนะครับ ประตูใหญ่จุดนี้นะ แล้วก็มีกระจก โซ่ข้างยังเพิ่นบ่ทันได้มาส่ง คาดว่าในเร็ววันนี้ละนะครับ บ่มาส่งก็บ่แล้ว บ่แล้วก็บ่ได้เงิน สร้างก็ได้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นสิตกแต่ง โซนนั่งเล่นคือตรงนี้ เสลียงนั่งเล่น นั่ง ชมทัศนียภาพ นั่งจิบกาแฟเสวนา คุยกันกับจุดนี้พี่น้อง ตกแต่งเสามื้อนี้ มื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่ดอกด้านทางหน้า เพราะว่ามันมีต่อใส่เหล็ก นะครับหม้องนั่งเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิประกอบ เพราะอุปกรณ์มาครบหมดแล้วพี่น้อง มีแต่ช่างเพิ่นมาประกอบ นี่เพิ่นอาจจะแบ่งสายงานกัน ไปเฮ็ดงานทางโซนอื่นแหน่ใช้งานอื่นแหน่ ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้องเนาะ ผมก็ ย่างเลาะเบิ่ง ยามมื้อเช้าทุกเช้า นอนประจำอยู่นี่เด้ นะครับ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลไปสร้างความคุ้นเคยกับท้องที่ท้องถิ่น ว่าเฮาคนต่างถิ่นเด้ บ่แม่นคนแถวนี้ คนในชุมชนในหมู่บ้าน นะครับ ก็ถือว่า โอเคแล้วล่ะ พี่น้องป้องปายก็ ให้กำลังใจดีอยู่ เป็นกันเอง นะครับ ตื่นเช้าก็แต่เช้าๆ ก็ จิบกาแฟไปนำ อ้าวครับ ก็บ่อยากว่าหลายอย่างห้างดอก มื้อนี้เอา พบพ้อกับพี่น้องในเช้ามื้อนี้ เพราะว่ามีงานมีเวียกสิเฮ็ดหลายอันหลายอย่างอยู่มื้อนี้ สำบายดี ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารต่างๆ ที่ผม ลงคลิปอยู่ซุมื้อซุมื้อ สำบายดีเช้ามื้อนี้ครับผม